เพื่อนๆชอบสีไหนโหวตนะใต้คลิปนี้เลยแต่ผมบอกก่อนเลยว่า ผมซื้อสีทำไมผมถึงอยากได้สาเหตุหนึ่งเลยนะผมอยากได้รูปนก สวัสดีครับผม JakNatthaphon ครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ Music Collection สาขา Central Westgate นะครับสืบเรื่องมาจากช่วงนี้เล่น Instagram บ่อยมากแล้วก็เห็นทาง Instagram ของ Music Collection เนี่ยลงไอตัว SE ตัวนี้บ่อยมากนะครับมันคือกีตาร์โปร่งแบบไซส์เล็กนะครับแล้ววันนี้ ก็เลยแบบทนไม่ไหวอยากจะมาดูนะเพราะด้วยเหตุผลที่ว่าพรุ่งนี้ผมจะไปเที่ยวก็เลยอยากได้กีตาร์ตัวเล็กๆสำหรับการไปท่องเที่ยวนะเผื่อแบบมีไอเดียในการอัดเพลงนะแล้วก็มาแบบเร่งด่วนแบบใจร้อนเลยพอนึกขึ้นได้ ก็ขับมาซื้อเลยและคิดดูครับผมรีบแค่ไหนวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยคือกลัวจะมาไม่ทันนะผมมาจากอยุธยามากันทั้งชุดกีฬาชุดนี้เลยนะให้กล้องให้พี่ถ่ายดูคือขออนุญาตทุกคนด้วยนะถ้าผมว่าคลิปนี้อาจจะไม่เรียบร้อยหน่อยทีนี้พอมาถึงที่สาขาเซ็นทรัลเวสเกตครับ สีที่อยากได้ไม่มีครับ ทำยังไง ด้วยความใจร้อนเดี๋ยวเราจะ warp ไปที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับและเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ไหมกับไอตัว SE มันชื่อรุ่นอะไรนะครับผมจำไม่ได้ละ P20 P20 นะครับเดี๋ยวตามไปดูกันต่อที่สาขาลาดพร้าวครับ โอเคขอบคุณนะครับเมื่อกี้ตากล้องนะครับช่วยเราถ่ายเดี๋ยวผมไปที่สาขาลาดพร้าวก่อนนะครับขอบคุณนะครับนี่คือบรรยากาศสาขาเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ แวะกันมาได้ครับไปครับทุกคนตอนนี้ เวลาดูแล้วกันครับ สองทุ่มสิบ นาทีที่ลาดพร้าวอ่ะปิด 3 ทุ่มอ่ะแล้วจากเซ็นทรัลเวสเกตเราต้องขับรถไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนะเดี๋ยวต้องขอตัวต้องรีบก่อนต้องวิ่งแล้ว โอ้ยทุกคน วิ่งมาถึงรถแล้วเขาปิด 3 ทุ่มนะที่สาขาลาดพร้าวตอนนี้ สองทุ่มสิบห้า มีเวลาน้อยมากนะครับแต่ด้วยความที่ผมใจร้อนนะผมจะไปให้ทันนะครับเดี๋ยวขอตัวขับรถกันครับ เรามาถึงแล้วตอนนี้ สองทุ่มสี่สิบ ครับ ใช้เวลาแบบว่าประมาณ20 นาทีอ่ะแทบจะเหาะเลยทุกคนแล้วก็ไม่ดีนะครับอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะแต่ว่าบอกแล้วว่าผมใจร้อนจริงๆ ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าจริงๆเนี่ยผมได้นัดกับทาง staff ของ Music Collection ไว้แล้วนะว่าจะไปเอาไอตัว PARLOR เนี่ยสี Sunburst ที่สาขา Westgate เขาก็บอกว่ามีแต่ก่อนหน้านั้นน่ะที่ผมจะไปเอาอ่ะคือมีคนมาซื้อตัดหน้าไปก่อนแล้วทางร้านเขาก็ไม่ทราบเพราะว่าแค่เช็คของเฉยๆว่ามีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไป มันก็เลยเกิดการผิดพลาดขึ้นนะตอนนี้ก็เลยต้อง warp มาอยู่ที่สาขาลาดพร้าวแล้วก็ให้เขาเช็คไว้แล้วว่ามีแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ทางร้านรอหน่อยตอนนี้ก็ เหลืออีก15นาทีอ่ะร้านจะปิดก็ ต้องมาลองลุ้นกันนะว่าจะทันไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมีการเช็คนู่นเช็คนี่แล้วก็ต้องแบบว่า set up อีกนะครับตอนนี้ถึงแล้วเดี๋ยวผมรีบวิ่งขึ้นไปร้านที่ร้านก่อน วิ่งวิ่งครับทุกคนเวลามีค่าโอ้ยเขาเช็ดกระจกแล้ว ทันไหม ทันไหมทันไหม สวัสดีครับ ผมมาเอา ที่คุณเบสติดต่อไว้ โอ้โหคลิปนี้เราสดๆจริงๆนะแล้วผมก็ไม่ได้โกหกเรื่องเวลานะไม่น่าจะมีใครแฮ็ก เวลานาฬิกา Apple Watch ได้ สวัสดีครับ ที่คุณเบสติดต่อไว้ SE 20 PARLOR ครับเห็นไหมน้องเขายังแบบทำหน้างงเลยคือเขาไม่รู้จริงๆนี่โอเคขออนุญาตถ่ายไปด้วยนะครับ โอเคนี่ครับเจ้าเรื่องครับสี Sunburst จากเมื่อกี้ที่อยู่ที่สาขาเวสเกตแล้วก็จะมีแค่สีนี้กับสีชมพูขอดูสีชมพูหน่อยได้ไหมครับ ฟาบ ฮ่า เดี๋ยวให้เทียบกันดู
ยังไงล่ะนะ
เดี๋ยวพี่ช่วยโอเคขอบคุณครับนี่ครับ ตัวต้นปัญหาก็คือ ที่ร้านเมื่อกี้ไม่มีสีนี้อันนี้สีชมพูไหนขอเทียบกันหน่อยครับ โอเค เพื่อนๆชอบสีไหนโหวตนะใต้คลิปนี้เลยแต่ผมบอกก่อนเลยว่าผมซื้อสี Tabasco Sunburst ด้วยเหตุผลที่ว่าผมเป็นผู้ชายนะแล้วก็สีชมพูก็สวยครับแต่ว่าถ้าเล่นไปนานๆแล้วผมกลัวว่า เดี๋ยวมันจะดูเป็นแต๋วไปสำหรับผมนะครับแต่ถ้าใครชอบสีชมพูผมว่าจัดได้เลยโอเคครับทางร้านนี่ เหลือเวลาอีก15นาทีเดี๋ยวผมขอเช็คสภาพกีตาร์ก่อนเนาะก่อนที่จะซื้อกลับบ้าน ก่อนที่เราจะจ่ายตังค์กันนะเดี๋ยวขอสำรวจว่ามันเป็นริ้วเป็นรอยอะไรไหมก่อนนะครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ โอเคครับผมตรวจสภาพดูแล้วใหม่เอี่ยมนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยครับก็ทางร้านก็ทำความสะอาดให้นะครับอันนี้ใช้อะไรพ่นนะครับ
เป็นน้ำยาเช็ดสำหรับผิวที่เป็น matte ก็คือผิวด้าน
อ๋อผิว matte ก็คือผิวด้านมันใช้มั่วกันได้ไหม
อืมไม่ได้นะ
ไม่ได้ใช่ไหมโอเคครับ
อันนี้มันจะแห้งไปเลยระเหยไปเลย
อ๋อโอเคอันนี้ก็ผมก็ไม่ใช่ช่างเนาะเป็น player นะแล้วก็ น้องที่นี่เขาก็น่าจะมีความชำนาญมากกว่าก็ถือว่าได้ความรู้นะครับ โอเคครับทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ดูใกล้ๆดีกว่าทำไมผมถึงอยากได้สาเหตุหนึ่งเลยนะผมอยากได้รูปนกแล้วไอ้นกเนี่ยมันก็เป็น original นะคืออาจจะมียี่ห้ออื่นน่ะที่ทำรูปนกแต่ว่าถ้า original จะเป็นนกจริงๆมันก็ต้อง Paul Reed Smith นะครับให้ดูงานใกล้ๆตรง fingerboard เนี่ยเห็นไหม ก็แค่นี้ก็เท่แล้วนะครับ อันนี้ก็สาเหตุเลยคืออยากเท่เนาะ แค่เราเล่น Paul Reed แล้วเราก็รู้สึกแบบรู้สึกดีครับ แค่นั้นเลยนะ เหตุผลในการซื้อตัวนี้อ่ะตอนนี้เมื่อกี้เสียงเปล่าๆ ทีนี้เรามาลองดูเสียงแบบเสียบไฟฟ้ากันบ้างนะ ลองดูนะครับ ขอยืม pick สักอันได้ไหมครับพี่ เดี๋ยวมาลอง pick กัน <laughs> สดมากเลยไม่ได้พกอะไรมาเลยแม้แต่กล้องที่ถ่ายเนี่ย ก็เป็นกล้องจากโทรศัพท์นะ แล้วก็เสียงเป็นเสียงจาก iPhone เลยนะครับ เสียงใช้ได้เลยแต่ว่าติดขัดนิดนึงก็คือ touching มันเดิมๆนะ เดี๋ยวผมจะขอให้น้องเขาตั้ง touching ให้หน่อยแล้วก็เราก็จะเอากลับบ้านละโอเค เดี๋ยวขอตั้ง touching ให้มันต่ำลงนิดนึงได้ใช่ไหมครับ โอเคครับ ก็จากเมื่อกี้ลองไปลองมานะ เดิมๆเนี่ยสายเบอร์ 12 นะ ซึ่งตัวนี้ผมอยากเอาไว้เล่นสนุกสนุก relax relax นะ ผมรู้สึกว่า 12 เนี่ย มันหนักไม้หนักมือไปหน่อยก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสายเบอร์ 11 นะครับอันนี้ก็จะใช้ D'Addario นะ เป็นรุ่นใหม่เป็นสายเคลือบด้วยใช่ไหมครับ
เคลือบด้วย
โอเค ก็เดี๋ยวให้พี่ช่างเขาจัดการเปลี่ยนให้เลยนะครับ
ขึ้นมา พี่ช่าง พี่ช่าง
อ๋อ ต้องขอบคุณพี่ช่างด้วยนะครับ รบกวนเวลานะครับอันนี้ก็จริงๆใกล้ปิดแล้วนะ
ครับ
แต่ว่า เขาอยู่รอผมนะ ขอบพระคุณมากนะครับ
มันเป็นหน้าที่ผม
โอเคครับ ลุยเลยครับพี่ครับ
ครับ จัดไป
เดี๋ยวจะไม่เชื่อนะว่าผมซื้อเองจริงๆ คลิปนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ ผมซื้อล้วนๆเลย
ครับ
โฟกัสแล้วนี่ครับ ก็ขอบคุณนะครับ โอเค จ่ายตังค์ครับ เศร้าครับก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อแรงบันดาลใจในการทำเพลงนะครับ เดี๋ยวผมไปเที่ยวผมอาจจะแต่งเพลงได้สัก 2-3 เพลงก็ได้เนาะ อันนี้ครับให้ดูว่ารูดบัตรจริงๆนะครับ ไม่ได้แกล้งนะครับ ผมขอบัตรเครดิตผมคืนด้วยครับ
ตีเนียนแล้วว่ะ
ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้รอ set up เสร็จแล้วก็เดี๋ยว test กันอีกสักนิดนึงนะเราก็จะต้องกลับบ้านแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นคนใจร้อนจริงๆนะแล้วก็ได้กีตาร์สมใจอยากนะครับ
เอาตรงขึ้นมาหน่อย เนี่ยพี่ลองดู
ได้ touching สมใจแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าผมสามารถเล่นมันได้คล่องแคล่วขึ้นนะครับ แต่ว่าโดยธรรมชาตินะ เพื่อนๆก็เรื่องสายเนี่ยเราต้องเข้าใจแหละ สายเบอร์ 12 อ่ะมันกังวานกว่า เพราะกว่าแน่นอน แต่สายเบอร์ 12 ก็เหนื่อยกว่าครับ อันนี้ก็สุดแล้วแต่ ความปรารถนานะ แต่ของผมเนี่ยตัวนี้ผมเอาไว้เล่นสนุกๆเนาะไปเที่ยวผมก็อยากเล่นแล้วให้มันแบบสบายมือนะครับ ก็ได้ดั่งใจที่อยากได้แล้วนะลองฟังเสียงตีคอร์ดดูอีกที อันนี้เสียงจากตู้แอมนะ แล้วก็อัดผ่านโทรศัพท์นะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวถอดแมสสักนิดนึงเพราะตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว ก็คลิปนี้เท่านี้นะครับ ถือว่าเป็นวันที่ผมเนี่ยใจร้อนมากๆนะ เกี่ยวกับการซื้อกีตาร์นะ เพราะว่าอยากได้จริงๆ แล้วมันเป็นแบบอารมณ์ที่แบบเฮ้ยพรุ่งนี้ไปเที่ยว อยากมีกีตาร์ไว้เพื่อไปเที่ยวนะ แล้วก็อยากมีกีตาร์ที่พกพาตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากนะครับสำหรับคลิปนี้ย้ำอีกทีนะ Music Collection เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ ซื้อเองจริงๆนะครับ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆแล้วกันถ้าใครอยากได้กีตาร์ทรงเล็กๆนะ ให้มาลองก่อนอย่าซื้อตามผมเด็ดขาดนะ เพราะว่าผมเล่นผมรู้ว่าผมจะซื้ออะไรนะครับ เพื่อนๆดูเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องรู้นะว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับ ไม่ควรซื้อกีตาร์ตามกันนะครับ แล้วเดี๋ยวให้พี่เขาหยิบถุงให้ดูนิดนึงนี่ มันมีถุงแถมมาให้ด้วยนะครับ นี่ถุงใบเท่านี้เลยเล็กนะครับ ก็เวลาไปเที่ยวก็พกง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณร้าน Music Collection นะครับ ขอบคุณทีม staff ด้วยนะครับ ที่เป็นเดือดเป็นร้อนนะครับ หาสี Sunburst สีนี้ให้ผมได้ดั่งใจนะครับ ให้สมกับคนใจร้อนนะ ได้กีตาร์แล้ววันนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง JakNatthaphon ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
จริงๆอ่ะผมกะว่าตอนที่ไปเที่ยวเนี่ยจะเอา Paul Reed ตัวเนี้ยมาถ่ายคลิปนะทดลองเสียงกันริมทะเลแบบบรรยากาศดีๆเลยนะ จะเห็นว่าในคลิปเนี่ยผมกำลังแบบ test เรื่องภาพอยู่ แต่สรุปครับทุกคนผมลืมเอาเครื่องอัดซูมไปครับ ใช้คำว่าเซ็งมากๆ แต่ก็ยังได้เอามันมาหยิบจับเล่นนะ ก็ถือว่าเป็นกีตาร์ที่ค่อนข้างพกพาสะดวก แล้วก็ตัวเล็กแล้วมันก็สวยมากๆ แล้วมันก็เท่นะ เพราะมันมีนก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Paul Reed Smith ครับ จะเห็นว่าในรูปเนี่ยค่อนข้างกลมกลืนกับเรือด้านหลังมากๆนะครับ ก็ติดกันไว้ก่อนนะ ไว้โอกาสต่อๆไปสัญญาว่าเดี๋ยวจะเอาตัวเนี้ยไปทำการทดลองทดสอบเล่นนอกสถานที่ และเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ไปจริงๆ และสวัสดีครับทุกคน